ครับ สวัสดีครับนะครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ย เเราจะมาคุยในเรื่องของการทำสีผมแบบมืออาชีพนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราเคยเรียนมาหลายครั้งแล้วนะครับ และครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นซีดีครั้งที่สามที่เราทำใหม่ เราทำเพื่อเป็นการพัฒนาช่างเสริมสวยหรือให้ช่างเสริมสวยได้เรียนรู้นะครับในการที่จะเปลี่ยนสีผมแบบมืออาชีพจริงๆนะครับ อย่างที่ช่างเสริมสวยหลายท่านได้ทราบว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยได้เข้าสู่ ยุค AEC นะครับ ฉะนั้นเราก็จะมีจากเดิมเนี่ยเราก็จะแข่งขันกันเองนะฮะในส่วนของ ร้านเสริมสวยที่อยู่ข้างๆนะครับหรือร้านเสริมสวยที่เป็นเพื่อนเราก็จะแข่งขันกันเองอยู่เท่านี้ แต่นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยโลกมันเปลี่ยนนะครับการแข่งขันเนี่ยจะมีการแข่งขันที่กว้างมากกว่าเดิม เราอาจจะมี ประเทศเพื่อนบ้านมาเปิดร้านเสริมสวยแข่งกับเรานะฮะมาอยู่ข้างๆเรา หรืออาจจะ มีประเทศเพื่อนบ้านที่มีความเจริญหรือมีความร่ำรวยมากกว่าเราเนี่ยอาจจะมาลงทุนในทางธุรกิจเกี่ยวเสริมสวย ซึ่งจะเป็นคู่แข่งนะครับที่จะเกิดปัญหามากในอนาคต หรือไม่แน่เราอาจจะมีประเทศที่อาจจะยังยากจนกว่าเรา หรือเศรษฐกิจเขาอาจจะเจริญไม่เท่าเรา แต่เขามองว่าประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพในการที่เขาจะเข้ามาทำธุรกิจ เขาอาจจะมาทำธุรกิจเสริมสวยนะครับในราคาที่ถูกกว่าเรา ฉะนั้นเมื่อเรามีคู่แข่งเนี่ยสิ่งที่เราสามารถจะเอาชนะนะครับหรือสามารถดำรงอาชีพเราได้ โดยที่ไม่ถูกคู่แข่งเนี่ยมาเอ่อ มาลบล้างเราหรือมาเอาชนะเราได้นั่นคือความเป็นมาตรฐาน นะครับ วันนี้เองเนี่ยเท่าที่ทราบหน่วยราชการเนี่ย ได้มีการแต่งมีการเซตหรือมีการปรับมาตรฐานร้านเสริมสวย หรือธุรกิจเสริมสวยเนี่ยให้ได้มาตรฐานสากลมากยิ่งขึ้น การที่ร้านเราเนี่ยนะฮะจะต้องมีมาตรฐานเนี่ยช่างเสริมสวยหลายท่านอาจจะสงสัยว่าการทำเสริมสวยนั้นเนี่ยมันมีมาตรฐานด้วยเหรอในเมื่ออาชีพเสริมสวยเนี่ยเป็นงานศิลปะ จริงๆไม่ใช่นะครับอาชีพเสริมสวยเนี่ยมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ คำว่าศาสตร์นะฮะก็คือความเป็นวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะในไม่ว่าจะในเรื่องของการทำสีผมการยืดผมการดัดผมนั้นเราใช้สารเคมีนะฮะเราใช้เคมีเนี่ยมาทำมาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผมแล้วมาเปลี่ยนสีผมนะครับซึ่งมันเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ ในแง่ของศิลป์นะครับก็คือการวางแบบในเรื่องของริ้วรายของเส้นผมหรือพูดง่ายๆก็คือการวาง layer หรือการวาง texture นะฮะ หรือว่าการดีไซน์ทรงผมขึ้นมาอันนั้นเป็นเรื่องของงานศิลปะ ฉะนั้นในอาชีพเสริมสวยเนี่ยมันมีทั้งคำว่า ศิลป์แล้วก็ศาสตร์พอเราพูดถึงวิทยาศาสตร์นะฮะศาสตร์ที่เป็นวิทยาศาสตร์ปั๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คืออะไรครับความเป็น standard หรือความเป็นมาตรฐาน ถ้าเราพูดถึงในแง่ของความเป็นมาตรฐานปั๊บสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับมาตรฐานก็คือต้องสามารถชั่งได้ ตวงได้ วัดได้ฉะนั้นในการทำเสริมสวยเองเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเราจะต้องมี สามารถที่จะวัดได้คำว่าวัดได้อย่างเช่นบางครั้ง นะฮะ ไม้บรรทัดอันนี้วัดด้วยการวัดถูกไหมวัดเป็นเซนวัดเป็นนิ้วถูกไหมเวลาเราเรียนเสริมสวยเวลาเราเรียนซอยผมก็บอกว่าเอาโอเคต้องเว้น ต้องทำมุมกี่องศาเช่นทำมุมเก้าสิบองศานะครับแล้วตัดกี่นิ้วเช่นบอกว่าตัดเจ็ดนิ้วแน่นอนก็คือแปลว่าเราต้องตัดจากหนังศีรษะมาที่ปลายผมเนี่ยคือเจ็ดนิ้ว เราต้องสามารถวัดได้ ไม่ใช่เจ็ดนิ้วเท่าไหร่เราไม่รู้ ถูกไหมฮะหรืออย่างเช่นเวลาทำสีผมแล้วบอกว่าต้องเว้นโคนประมาณสองเซนติเมตรแน่นอนสองเซนติเมตรคือสองเซนติเมตรจริงๆซึ่งบางครั้งเนี่ยสองเซนติเมตรของช่างเสริมสวยเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเท่าไหร่ นะครับก็คือกะกะไปเรื่อยๆฉะนั้นการวัดมันต้องวัดได้การตวงนะครับการตวงจริงๆแล้วมันจะมีเครื่องมือวิทยาศาสตร์ใช้ในการตวงนะอย่างนี้เขาเรียกว่า cylinder ก็จะสามารถตวงได้เป็น มิลลิลิตรซึ่งมันมีความละเอียดมากนะครับซึ่งช่างเสริมสวยบอกโอเคมันแพงและอาจจะไม่สะดวกฉะนั้นก็จะมี ถ้วยตวงนะครับสำหรับตวง นะสำหรับตวง นะครับในการทำสีผมเนี่ยเราจะต้องตวงไฮโดรเจน เปอร์ออกไซด์เนี่ยให้พอดีกับสีตามสูตรของแต่ละยี่ห้อ นะฮะในขณะเดียวกันเราบอกตวงไม่ได้โอเคเราก็ต้องวัดเราก็มีเครื่องชั่ง นะมีเครื่องชั่ง นะครับซึ่งเครื่องชั่งเองก็จะสามารถทำไมฮะสามารถที่จะ ชั่งปริมาณของสีและปริมาณของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ให้มีอัตราส่วนที่ถูกต้อง นะครับ เราอาจจะสงสัยอ้าวแล้วสีผมวัดอย่างไรนะครับจริงๆสีผมเนี่ยเราวัดได้นะครับมันจะมีเครื่องมือที่สามารถวัดสีผมที่เรียกว่า สเปกโตรโฟโตมิเตอร์แน่นอนมันใช้ในงานวิทยาศาสตร์แต่ในการทำเสริมสวยเนี่ยเราคงไม่ได้ เราไม่มีความจำเป็นหรอกครับที่เราจะต้องใช้เครื่องสเปกโตรโฟโตมิเตอร์มาวัดสีว่าสีแต่ละท่านเนี่ยได้ตามเฉดตามประกายที่เราต้องการไหม แต่สิ่งที่เราสามารถใช้ได้คืออะไรครับก็คือชาร์ตสีนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูว่าจริงๆมันมีชาร์ตสีเนี่ย ที่เราสามารถจะเปรียบเทียบสีตามที่ลูกค้าต้องการว่าลูกค้าต้องการสีไหนบ้างนะครับซึ่งชาร์ตสีเนี่ยเราให้ดูตัวอย่างว่า ไม่ว่าจะเป็นของแต่ละแบรนด์เองนะครับก็จะมีปอยสีผมนะฮะให้สามารถเปรียบเทียบ ว่าสีที่เราทำนั้นได้ตามเป้าที่ลูกค้าเลือกหรือเปล่านะครับเราพูดถึงในแง่ของการเปรียบเทียบสีผมนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงว่าการจะวัดสีผมเนี่ยเราต้องใช้สเปกโตรโฟโตมิเตอร์ แต่สเปกโตรโฟโตมิเตอร์นั้นเนี่ย มันมีราคาแพงนะฮะใช้ใน ในห้องวิทยาศาสตร์หรือห้องแลบนะฮะ ในการทำวิเคราะห์หรือวิจัยงานวิทยาศาสตร์แต่สำหรับช่างเสริมสวยเองเนี่ยเรามีชาร์ตสีผมนะครับซึ่งชาร์ตสีผมเนี่ยก็จะมีสีต่างๆนะครับให้เราสามารถจะเปรียบเทียบได้ว่าโอเคงานที่เราทำออกมาเนี่ยใกล้เคียงกับลูกค้าเลือกไหมนะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างของ Alfaparf นะครับก็จะมี สีผมเนี่ย เยอะมากนะฮะลูกค้าเลือกสีไหนนะครับเราต้องทำได้ใกล้เคียงกับที่ลูกค้าเลือกเพราะอย่าลืมนะครับตอนที่ลูกค้ามาทำสีผมที่ร้านเรา เราส่งชาร์ตให้ลูกค้าเลือก เมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เราถามว่าเราทำได้ใกล้เคียงไหม เช่นถ้า Alfaparf นะครับเราก็จะมีสีแฟชั่นนะฮะ เยอะมากนะครับแต่ละเบอร์ให้เลือกนะครับ นะครับ นะฮะ อันนี้คืออย่าง Alfaparf เป็นต้นหรือถ้าสมมติในกรณีที่คุณทำ ใช้สีของเลฟลอนนะครับเลฟลอนเองเนี่ยก็จะมีสีให้เราเลือกเนี่ยปริมาณที่หลายเบอร์มากนะเป็นร้อยๆเบอร์ให้ลูกค้าเลือกนะครับเมื่อลูกค้าเลือกแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำให้ได้ใกล้เคียงหรือเหมือนกับชาร์ตมากที่สุดนะครับแม้กระทั่งสีที่ราคาย่อมเยานะครับอย่างของฟรีเซียเองนะครับเราก็มีสีให้ลูกค้าเลือกเนี่ย ก่อนทำเนี่ยถึงวันห้าสิบกว่าเบอร์ฉะนั้นเมื่อเราทำเสร็จแน่นอนสีที่เราทำก็ต้องใกล้เคียงกับสิ่งที่ลูกค้าเลือกนะครับ ไม่ใช่ทำเสร็จสรรพเรียบร้อย ไม่เหมือนเลยนะครับผมเคยมีช่างเสริมสวยหลายท่านหรือเขาบอกว่าการทำสีผมเนี่ยมันไม่จำเป็นหรอกต้องเหมือนชาร์ตแน่นอนนะ ยุคอดีตเนี่ยเราทำได้เพราะยุคนั้นเนี่ยคู่แข่งเราก็น้อยช่างเสริมสวยที่มีความชำนาญในการทำสีผมก็น้อย แต่วันนี้ไม่ใช่ครับ ช่างเสริมสวยที่มีการศึกษาสูงๆมีมากที่จบมาจากเมืองนอกมีมาก ในขณะเดียวกันวันนี้เราเข้าสู่โลก AEC แน่นอนนะ เราก็จะมีช่างเสริมสวยจากต่างชาติเนี่ยอาจจะมาลงทุนแข่งในบ้านเรา แล้ววันนั้นแหละ สิ่งที่เราแข่งขันก็คือมาตรฐาน เราเห็นไหมฮะหลายๆธุรกิจนะครับที่มันถูกมาตรฐานเข้ามาเปลี่ยนแปลงแล้วทำให้ธุรกิจเดิมนั้นอยู่ไม่ได้ <coughs> เช่น ธุรกิจค้าปลีกเมื่ออดีตเนี่ยค้าปลีกก็คือทำไมฮะก็มี พี่ป้านะฮะหรืออาม่านะฮะอาซ้อมาขายของ ถูกไหมครับอยากซื้ออะไรก็บอกเขาก็หยิบให้วันนี้เป็นไงฮะมันมีระบบค้าปลีกอย่างเซเว่นอีเลฟเว่น นะฮะหรือว่าอย่างแฟรี่มาร์ทเข้ามานะครับก็มาเปลี่ยนแปลงจากธุรกิจร้านขายชำแบบเดิมๆสูญหายไป ธุรกิจอาหาร นะครับธุรกิจอาหารในบ้านเราเองเนี่ยบอกได้เลยว่าอาหารไทยเนี่ยอร่อย แต่วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ปรากฏว่าธุรกิจที่มาจากต่างประเทศสามารถขยายสาขาในเมืองไทยได้เป็นพันๆสาขา แต่ธุรกิจร้านอาหารไทยที่อร่อย พอเราขยายสาขาเสร็จได้ไม่นาน สาขาที่ขยายไปก็ต้องปิดตัวลงมันเกิดจากอะไรครับเกิดจากการที่เราปรุงอาหารโดยที่ไม่ได้ใช้มาตรฐานหรือเปล่าใช้การชิมเป็นหลัก แต่ในขณะที่ต่างประเทศเองเนี่ยอาหารทุกอย่างคือต้องมีการ ชั่งมีการตวง นะครับแม้กระทั่งอุณหภูมิก็ต้องมีการวัด นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นคำว่ามาตรฐาน วันนี้ถึงเวลาแล้วยังครับที่ช่างเสริมสวยทุกท่าน ต้องกลับมามองดูว่าวันนี้เราสมควรแล้วยังที่เราต้องเข้าสู่ความเป็นมาตรฐาน เพราะมาตรฐานนั้นมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถควบคุมคุณภาพงานได้ เมื่อเราสามารถควบคุมคุณภาพของงานของเราที่ออกไปได้ ความความเป็นมาตรฐานนั้นสำคัญอย่างไรครับ มันสำคัญก็คือ งานที่เราทำนั้นนะฮะงานที่เราทำนั้นทำให้ลูกค้าบริการลูกค้าแต่สิ่งที่ออกไปนั้นได้มาตรฐานสามารถพิสูจน์ได้ว่า สิ่งที่ลูกค้าเลือก ได้ตามที่ลูกค้าต้องการ แล้วสามารถพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นถูกต้อง เมื่อเราได้มาตรฐานนั้นสิ่งที่ตามมานั่นคือความไว้วางใจของลูกค้า ที่ลูกค้าจะให้ความไว้ใจเราในการที่จะใช้บริการของเรา และเมื่อลูกค้าไว้วางใจ ฝีมือของเราแล้วแน่นอนครับ ร้านเราก็จะเป็นร้านที่มีชื่อเสียงที่สามารถแข่งขันกับในกลุ่มเพื่อนด้วยกัน และสามารถแข่งขันในระดับสากล หรือในระดับ AEC ได้ในอนาคต และไม่แน่เราอาจจะเป็นร้านเสริมสวยที่ได้มาตรฐานที่สามารถไปแข่งกับตลาดโลก ซึ่งมีกว้างใหญ่มากกว่าในสิ่งที่เราเป็นอยู่ก็ได้ และต่อไปนี้ช่างเสริมสวยนะครับ ทุกท่านจะได้เข้ามาศึกษาการเปลี่ยนสีผมแบบมาตรฐานจริงๆนะครับ มาตรฐานที่สามารถพิสูจน์ได้ ว่าเราสามารถควบคุมสีให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการ และเมื่อมีปัญหาที่ ลูกค้า ไม่พอใจหรือลูกค้าคอมเพลนเราหรือต่อว่าอะไรเราก็ตาม เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขได้ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่ช่างเสริมสวยเนี่ยนะทุกท่านจะต้องมาเรียนรู้นะฮะการเปลี่ยนสีผมแบบมืออาชีพจริงๆนะครับ การที่เราต้องพัฒนาฝีมือนั้นไม่ใช่เราพัฒนาแค่ตัวเองนะครับ เราพัฒนาทั้งสังคมของอาชีพเสริมสวย อย่างที่เราพูดแต่ต้นแล้วนะครับว่าต่อไปนี้คู่แข่งเราไม่ใช่ร้านที่อยู่ข้างๆ หรือเพื่อนเราเท่านั้น แต่คู่แข่งเราอาจจะมาจากต่างประเทศ นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆเรา นะครับ หรืออาจจะมีที่อยู่ไกลๆนะฮะประเทศไกลๆอาจจะเป็นเกาหลีหรือญี่ปุ่นก็ได้ อาจจะสนใจในธุรกิจนี้นะครับ แน่นอน การที่เราได้เรียนรู้อะไรที่เป็นมาตรฐานที่เป็นสากล เราสามารถสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า เมื่อไหร่ที่ลูกค้ามีความมั่นใจเรา แน่นอนครับ ไม่ว่าเราจะสร้างงานคอลเลกชันอะไรก็ตาม ลูกค้ายอมรับ เมื่อลูกค้ายอมรับสิ่งที่ตามมา นั่นแปลว่าในเรื่องของราคา นะครับ ราคาเราเนี่ยเราสามารถปรับได้ เพราะอย่าลืมว่างานเราเป็นงานศิลปะ นะครับ เป็นงานศิลปะที่มีวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้อง ฉะนั้นต่อไปนี้เราจะได้เรียนรู้การทำสีผมแบบมืออาชีพ นะฮะอาจจะยากสักนิดหนึ่งแต่ถ้าเราขยันที่จะศึกษามัน นะฮะไม่ยากครับ แค่เรารู้หลักการ เรารู้วิธีทำ แล้วพยายามตั้งใจทำตาม มาตรฐานทำตามหลักสูตรนะครับ ที่กำหนดขึ้นมาผมเชื่อว่าช่างเสริมสวยทุกท่านจะสามารถทำสีผมได้มาตรฐานหรือเป็นช่างเสริมสวยมืออาชีพที่แท้จริงแน่นอนครับ